ルラルラピアノは世界の夢さ。黒原にメロディー壊れた時計を信じて時間は誰の味方。どうしてこんなに私の胸優しい誰かを待ってるの。教えて素敵な未来。 Moonlight Moonlight sleeping ルラリラ思い出リンゴに目覚めの少女がキスして切なく広げた本には二人ノベルがなるよ。抱きしめたいから愛しい人、もう泣かないでね。 Goodbye sadness。不思議な扉の文字は空耳ケーキワンダーランド。ようこそ君にはフェリーランド。愛の魔法なの Love away。毎日ふわふわ小麦の誘惑 K for you 食べてね今夜は T for you 星座のお茶会窓に天使のコーラス君には空耳好きだよ好きだよの声。
อืมเอาแล้วนะเวลาของปีนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็จะถึงวันงานกีฬาแล้ว ไม่ว่าจะยังไงเราต้องชนะห้องสองให้ได้
ห้องสองเหรอ
ก็ห้องของเหมียวโม่ไงเล่า
อ๋อ
อ๋อ
พวกเธอจะต้องพยายามคว้าเอาชัยชนะมาให้ได้นะจ๊ะเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่สวยงามแต่ถ้าจะพูดให้ชัดก็คือหมื่นเยนนี่งดงามที่สุด
ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นถึงจะไม่ชนะเลิศแต่แค่เอาชนะห้องสองได้ก็เลี้ยงน้ำแล้วใช่ไหมคะ
No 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 การตั้งเป้าเอาไว้ตามแบบนั้นน่ะมันใช้ไม่ได้พวกเธอน่ะ จะต้องชนะเลิศถ้าพวกเธอชนะเลิศแล้วก็ครูจะเลี้ยงน้ำพวกเธอทุกคนเลย เนื้อย่างด้วยก็ได้นะ
โอ้
เนื้อย่างอย่างนั้นเหรอดีจังเลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นซอสเผ็ดแล้วก็แย่เลยนะ เพราะว่าฉันน่ะทานของเผ็ดไม่ได้อะ
งั้นเหรอ แล้วเนื้อย่างกับงานกีฬามันเกี่ยวกันยังไงเหรอ
รู้ไหมว่าเล็บเหี่ยวนะไม่ใช่พวกเดียวกับพริกนะ
เอ้ย
นี่สองคนนั่นนะมีความตั้งใจที่จะชนะเลิศคราวนี้กันบ้างไหมโดยเฉพาะคางูระนะ
เออ
เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าทำไมปีนี้เธอถึงได้มาอยู่ในห้องนี้
กะแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้
เอาแล้วนะทุ่มเทใจกันหน่อยนะเอาชนะห้องสองให้ได้เป้าหมายก็คือชนะเลิศเย่เย่โย่ ไม่ได้ ดังไม่พอเอาอีกที เย่เย่โก้
อ่าละจ้าครูจะขานชื่อแล้วนะ
แต่ว่าฉันก็ชอบนะเนื้อย่างงั้นเหรอ
ถ้าชนะเลิศแล้วก็นะ
ปีนี้ห้องเรามีทั้งคุณสกากิแล้วก็คุณคังกุระนะคะต้องมีหวังแน่
แต่ว่าผู้ที่เป็นตัวถ่วงก็มีเหมือนกันนะ
ตัวถ่วงน่ะคือเธอต่างหากล่ะ
แล้วเธอไม่เห็นผลงานของฉันเมื่อปีที่แล้วหรือยังไงกันละยะฮะ
อ๋อก็เห็นน่ะสิเห็นว่าเธอน่ะล้มกลิ้งไม่เป็นท่าก่อนจะถึงเส้นชัยทำให้นักวิ่งที่ตามหลังมาล้มกันระเนระนาดกันเลยเป็นผลงานที่ห่วยที่สุดเลยล่ะ
อะไรกันเล่าฉันน่ะเป็นตัว entertain นะยะขอบอกเธอได้ไม่เข้าใจหรือไงกันนะฮะ
เออเออช่วยลดประเภทกีฬาที่ฉันต้องลงดีกว่านะคะ
ทำไมวิ่งมาราธอนสิบกิโลต้องลงทุกคนด้วยล่ะแล้วแข่งกินขนมปังไม่มีแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิก็พวกเขาจงใจยกเลิกน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกจิโยจังน่ะเป็นกำลังสำคัญของเรานะกองเชียร์ปีนี้จะแต่งชุดอะไรดีคิดเอาไว้หรือยังล่ะ
เรื่องนั้นน่ะครูมีข้อเสนออย่างหนึ่งนะ
โอ๋ย
ปีนี้ให้มีปุ่มพิศวงนี่เป็นจุดเด่น
เฮ้ย
ฮะ อะไรเนี่ย วินี่มันรูปผู้หญิงนี่นะ
โอ้ยสวยด้วยนะเนี่ย
ใครอะ
My wife
ไม่จริงเอ๊ะแต่ว่าอุ๊ยทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ อำหรือเปล่า
พูดอะไรอย่างนั้นครูมีรูปที่ถ่ายด้วยกันด้วยนะ
แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ล่ะ
อืม
อ๋อลูกสาวน่ะ
ลูกสาวทำไมดูดีอย่างนี้ล่ะ แปลกจริงๆนะ
นั่นน่ะสิ
ฉันคิดแล้วคิดอีกนะภรรยาของคุณคิมุระนี่ต้องเพี้ยนแน่ๆเลย
นั่นสินะ
ได้แล้วทำไมพูดกันแบบนั้นล่ะคะถึงเขาจะเป็นครูที่เพี้ยนอยู่สักหน่อยก็เถอะ
ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรเคลือบแฝงแน่ๆ
ใช่ฉันจะมองหาเหตุที่ทำให้เขาเลือกคิมุระไม่ได้เลยนะเนี่ย
เขาอาจจะมีงานอดิเรกที่ตรงกันก็ได้
เป็นผู้หญิงที่มีงานอดิเรกแปลกจังเลยนะ
ฮะ รู้แล้วล่ะผู้หญิงคนนั้นจะต้องมีนิสัยเสียมากๆแน่ๆเลยถึงได้เลือกคนแบบนั้นน่ะ
ใครบอกล่ะจ๊ะเขาเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและใจดีจนอภัยให้กับเรื่องพวกนั้นได้ต่างหากแล้ว
โอ้จะจะจะบอกว่าเขาเป็นนางฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ท้องฟ้าโปร่งจังเลย
เป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะเธอเองก็อยากจะลงแข่งวิ่งวิบากอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นมันก็ใช่แต่ว่าปัญหานั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง
ปัญหาเหรอคะ
ใช่ เป็นปัญหาที่ใหญ่มากด้วย เพราะว่าฉันน่ะไม่ถนัดวิ่งมาราธอนนะส
มาราธิอนสิบกิโลที่ต้องลงแข่งทุกคนใช่ไหมคะอันนั้นฉันก็ไม่อยากเหมือนกันละค่ะ
ที่ว่าไม่ถนัดน่ะมีอะไรที่เธอถนัดด้วยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยเอาเกมปริศนาไงล่ะ
เออ
ไอ้โกหกนะโกหกนะเกมปริศนาฉันก็ไม่เก่ง
เลิกเปิดเหลือคือคือกลางๆสักทีจะได้ไหม
โอ๊ยไม่อยากเลยอ่ะ
ก็คิดซะว่าลดความอ้วนก็ได้นี่
เออจริงด้วยนะ
ถ้าให้วิ่งระยะไกลกันเองคงไม่มีใครอยากทำหรอกใช่ไหมคิดว่าเป็นโอกาสก็แล้วกัน
แต่ว่าฉันไม่ได้อ้วนนี่นา
เดี๋ยวก่อนแล้วฉันพูดถึงตัวฉันเองอย่างนั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าอยากให้ถึงแข่งวิ่งวิบากเร็วๆจังเลย
เอาละวันนี้ฉันจะต้องพยายาม
ใช่แล้วพยายามเข้าพยายามให้เยอะๆเลย
พูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง
ก็ยิ่งเธอพยายามเต็มที่มากเท่าไหร่โอกาสที่ยุคาริจังจะได้เลี้ยงน้ำฉันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วยยังไงเล่าตั้งใจทำเพื่อฉันให้เต็มที่ไปเลยนะเพื่อน
ไม่อยากจะทำเลย
งี่เง่าพอกันเลย
ขอให้ชนะเลิศ
ประธานกรรมการผู้จัดการกีฬาได้กล่าวเปิดงานแล้วค่ะ เอาเลยค่ะจากนี้ไปจะเป็นการแข่งขันปาบอลค่ะ
ปีที่แล้วฉันปาไม่เข้าเลยสักลูกเดียวค่ะแต่ปีนี้จะต้องเอาหนึ่งลูกให้ได้
ปีที่แล้วฉันไม่เข้าเลยสักลูกเหมือนกันนะแต่ปีนี้จะเอาให้ได้สามเลย
โอ้โห
ปีที่แล้วฉันก็ไม่เข้าเลยสักลูกเหมือนกันปีนี้ฉันจะเอาห้าเลยนะไปดู
โอ้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีกสามเป็นหกลูกเลย
ฉันก็อยากจะเพิ่มเป็นสองลูกเหมือนกัน
พวกนั้นน่ะพึ่งไม่ได้หรอกเราต้องสู้แล้วล่ะ
ถ้ามีพวกเราอยู่แล้วก็ต้องชนะเลิศแน่นอนเลยล่ะ
พร้อม
ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย
ย่า ย่า
ไปเลย
ย่า
ไปเลย
ต่อไปเป็นการแข่งวิ่งวิบากค่ะ
งานนี้ฉันสู้ตายค่ะ
ฉันว่าเราคิดผิดแล้วละมั้งที่จัดโอซาก้าลงแข่งวิ่งวิบากแบบนี้น่ะล้อม
ทำยังไงได้เล่าก็เจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะลงนี่นา เห็นไหมคนที่เอาหน้าลงไปคลุกแป้งเพื่อหาลูกอมน่ะ
อ๋ออ๋อ
เขาอยากทำแบบนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เอาแล้วนะ เฮ้ย เอ้ย
นี่ค่ะคุณโอซาก้าเช็ดหน้าเช็ดตาซะก่อนสิคะ
แต่ว่าทำไมต้องเป็นสี่คนนี้นะ
ฮ่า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 
ต่อไปเป็นการแข่งทหารม้าหญิงค่ะ เป่ายิงชุบ
ชุบ
ชัยโยโทมจังชนะเลิศ
เมื่อกี้นี้ต้องไม่นับสิ ก็มีคนออกช้าด้วยนี่นา
แล้วคนที่ออกช้าแต่ยังอุตส่าห์แพ้นบีด้วยเหรอ เนอะโอซาก้าเนอะ
โทโมจังนี่เป่ายิงฉุบเก่งจังเลยนะ
เฮ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่กลุ่มนี้ด้วยนะ
เอาละพวกเราลุยเลยลุยเลย
โทโมจังอย่าขยับสิคะ
เริ่ม ไปเลย เอาเลยเจ้าพวกโง่ลุยกันเข้าไปเลยเดี๋ยวพวกฉันจะโชว์บ้าง
จิโยจังไหวหรือเปล่า
เอาไหวค่ะ
เอาละไปทางขวาย้ายไปทางขวาเลยขวาทางขวาทางขวา
ขวา
ก็ขวาที่ถือตะเกียบไงเล่า
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ก็ข้างนี้สินะ
ถ้าเข้าใจแล้วก็ช่วยเอามือกลับไปที่เดิมจะได้ไหมจิโยจังน่ะจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่าบ้านะตั้งใจหน่อยสิ
ที่บ้านะเธอต่างหากล่ะ
ว่ายังไงนะยายป้าแว่นฉันได้เป็นกัปตันเรือนะใครไม่พอใจก็เชิญลงจากเรือฉันไปได้เลยไป
แล้วจะให้ลงจริงๆหรือเปล่าล่ะ
เอาไงดีอะ
ท่าทางเขาน่าสงสารออกนะ
เออ
แต่ว่าก็น่ากลัวนะ
ฉันว่าเราไปที่อื่นดีกว่านะ
จิโยจังไม่เป็นไรใช่ไหม
พอพอไหวค่ะ
อ๋อนี่พวกเธอดื่มน้ำกระป๋องกันงั้นเหรอ
ก็เราต้องชดเชยน้ำที่สูญเสียไปนี่นา
แต่ว่าน้ำกระป๋องน่ะอยู่คนนี้จะจะให้ดื่มก็ต่อเมื่อเราชนะเลิศนะ
แล้วยังไงอะและจะให้เราดื่มอะไรกันเลยจนกว่างานกีฬาจะเลิกอย่างนั้นน่ะเหรอ
น้ำไงล่ะตอนนี้พวกเธอก็ดื่มน้ำกันไปก่อนก็ได้นี่นา
ก็ไปดื่มสิ
โถ่ย
เป็นไงดื่มน้ำประปาแล้วอร่อยไหม
เอ้ยเอามา
นั่นมันของฉันนะ
น่าใจเย็นดูนั่นซะก่อนเด้
ดูนั่น
ใช่นั่นแหละ
นั่นมัน รู้ว่าจะเป็นภรรยาของครูคิมุระนะ
ใช่ไหมล่ะ
มีตัวตนด้วยเหรอเนี่ย
ดีละทดสอบดูดีกว่าว่าเขาเป็นคนดีจริงไหม
แล้วจะทดสอบยังไงอะ
แบบนี้ไง นี่
เอ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ว้าวเป็นคนดีจริงๆด้วย จุ๊ย
เอ้ย
อะเขามาทางนี้แล้ว
อุ๊ยตายแล้วจิโยะจังใช่ไหมจ๊ะเนี่ย ว้าวน่ารักจังเลยนะ
เอ๊ะ เอ่อทำไมรู้จักชื่อหนูด้วยล่ะคะ
อ้าขอโทษนะจ๊ะสามีฉันก็เป็นครูอยู่ที่นี่นะจ๊ะก็เคยเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมีเด็กตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ด้วย
เขาพูดอย่างนั้นด้วยเหรอคะ
วันนี้คุณจะไปดูการแข่งกีฬาของโรงเรียนเหรอคะ
จ้าที่จริงตั้งใจจะมาเร็วกว่านี้แต่ตั้งใจทำข้าวกล่องมากไปหน่อยก็เลยมาช้าเนี่ยจ้า
โอ้ข้าวกล่องภรรยาที่รัก
<laughs> แบบเนี้ยสามีของฉันก็เรียกว่าข้าวกล่องเลิฟไว้นะจ๊ะ
เลิฟไว้ทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยล่ะแถมยังฟังแล้วเลียนอีก อ่าอ่าคุณครูคิมุระเขามีอะไรดีงั้นเหรอคะ
ไอ้
อืมนั่นสินะ <laughs> คุณเพราะเขาเท่ละมั้งจ๊ะ
ผู้หญิงคนนี้ดูคนเป็นหรือเปล่าเนี่ย
แหมแต่จะว่าไปแล้วเขาเนี่ยไม่ค่อยจะตามแฟชั่นเลยนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้แฟชั่นยุคปี เจ็ดสิบ กำลังจะกลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งแล้วนะเหมือนกับว่ายุคสมัยของฉันวนกลับมาครบรอบหนึ่งพอดีเลยละจ้า
ไม่จริง เท่าที่ฉันรู้นะไม่ว่าจะยุคไหนรอบไหนก็ไม่มีคนแบบคิมุระเด็ดขาด
ต่อไปเป็นการแข่งวิ่งยืมของค่ะ
พร้อม
สู้เขานะจิโยจังเดี๋ยวย่างเดี๋ยวย่าง จิโยจังสู้เขา
ซัดมันให้หมอบไปเลยอย่าให้ลุกขึ้นมาได้อีกรอบนึงเลยนะเอาละเอาเลย
แข่งวิ่งยืมของเนี่ยนะ
เอาละเอาเลย
จะให้สู้กับใครน่ะ
มา มาแล้วล่ะ
แว่นตาอีกแล้วเหรอ
เปล่าแล้วค่ะคือว่าคือว่า
ฮะบลูบ้าเหรอให้ถอดใช่ไหม
ตา
จะบ้าไปแล้วเหรอฮะ
เธอมาเจอมานี่หน่อย
อ๋อ
เอ๊ะ โทโมะ หรือว่า
เออต้องใช่แน่ๆเลย
จิโยจังเนี่ยก็จริงเหมือนกันนะ
โก้ นี่นี่นี่ ของที่เขาให้ยืมคืออะไรเหรอ พี่สาวคนสวยหรือว่าคนที่เคารพหรือว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะแหม่เขินจังเลย
ฉีกให้หมดเลย
อะ อะไรอ่ะ
ฮะ จิฮิโร่ขาแพลงอย่างนั้นเหรอ
อืมตอนเนี้ยไปห้องพยาบาลอยู่น่ะ
ทำไงดีล่ะเขาต้องลงแข่งวิ่งสามขากับฉันด้วยอ่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะขัดคนเหรอ
ค่ะคนที่ต้องลงแข่งวิ่งสามขากับฉันนะคะ
โอ้ งั้นถ้าหาคนที่เก่งๆมาแทนได้ก็โอเคแล้วล่ะมั้ง
ฉันค่ะ
นี่ สาคากิ ถ้าเรามาแข่งวิ่งสามขาทีได้ไหม
ฮะแต่แต่แต่ว่าคุณซากากิน่ะจะมาลงแข่งกีฬาพื้นๆแบบนี้
เออฉันน่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะ ฉันก็อยากจะลองแข่งวิ่งสามขาดูสักครั้งเหมือนกัน มันน่าสนุกดีนะ
อย่างนั้นเหรอคะ แต่แต่ว่า
สู้ตายนะ
ขอความกรุณาด้วยนะคะ
ค่ะโอริน เดี๋ยวฉันจะลองสู้เองก็แล้วกันนะ เพราะว่าขาของฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากด้วย
ไอ้นี่ไป
เออ
ไอ้ จ้า ไปอ่ะ
พยายามเข้านะ ต่อไปเป็นการแข่งวิ่งสามขาค่ะ
เออเออเออฉัน ฉันจะพยายามค่ะ
อ้าว
สู้ตายค่ะ ฉันจะสู้จนขาดใจตายเลยค่ะ
เออ
ฉัน ฉันจะตายแล้วล่ะค่ะ
อ้าว
จะตายแล้ว
พร้อม
เอาละพยายามกันนะ
ค่ะ
หนึ่งสอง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  หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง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 
ยาฮูชนะแล้ว ชนะแล้วค่ะคุณสกากิที่หนึ่งค่ะเราได้ที่หนึ่งนะคะ
ใช่
อ้า อ่ะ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  เอออ่ะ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 จริงสิคะเออเออฉันให้ธงนี้เป็นรางวัลนะคะ
อ่าไม่ต้องหรอก
ถ้าอย่างนั้นทำไงดีล่ะคะอ๋อรู้แล้วทำแบบนี้ดีไหมล่ะคะอืออืออือ
เออเออเออฉันฉันว่านะ
อ้า
แกะไม่ออก
ถ้าแกะไม่ออกแล้วก็ ฉันว่าเราก็อย่าแกะมันเลยดีกว่านะคะ
เออฉันว่าไม่ดีมั้ง
อ๋อคุณไม่ต้องห่วงฉันก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ
ฉัน เออฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอ
การแข่งขันรอบสุดท้ายจะเป็นการแข่งวิ่งมาราธอนของนักเรียนทุกคนค่ะ
เอาละงานนี้ต้องชนะเลิศแน่นอน
ฉันจะวิ่งเต็มที่เลยค่ะ
โง่ละสิจิโยหวังน้อยแค่นั้นน่ะไม่ได้หรอกนะ
อ่ะไออย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว เธอต้องคอยดูฉัน ดูการวิ่งของฉันเป็นตัวอย่างรู้ไหมล่ะ
ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงจนได้เหรอเนี่ย ความสนุกตอนที่แข่งวิบากกับตอนเนี้ยเหมือนห่างไกลกันลิบลับเลยนะ แย่จังเลย แข่งวิ่งวิบากจ๋ากลับมานะ come back
เราไม่ควรจะคาดหวังเยอะ แต่ก็ต้องลดส่วนของเทยกิเดือนนี้ให้ได้ คอยดูนะ
ทุกคนพยายามเข้านะคะ
พร้อม เฮ้ย แรงเฮือกสุดท้าย
ฮะ อะไรอ่ะ
โอ้ดีมากไปเลยโทโมะสู้ตายเลยนะ เนื้อย่างเสร็จฉันแน่
พวกพี่พี่สู้เขานะคะ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว อ้าวนั่นโทโมะจังนี่นา
ยังไงยังไงสุดท้ายฉันก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งแน่ก็เลยขอเป็นแค่ช่วงต้นก็ยังดีน่ะ เธอรู้ไหมผู้นำในช่วงหนึ่งกิโลเมตรแรกก็คือฉันนะถึงจะแค่สั้นๆก็เถอะน่า
เท่จังเลยค่ะนี่ใช่ไหมคะวิธีของโทโมจังน่ะดีละงั้นฉันเอามั่ง
อ๋อจีเยอะจัง
เชียจังกลับมาแล้วเหรอ
วิธีนี้นะใช้ไม่ได้เลยละค่ะเหนื่อยอะ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันละนะ
สุดท้ายก็เป็นที่ลอยอยู่ดี
ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ คุณสกากิได้ที่เท่าไหร่ล่ะคะที่หนึ่งแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
เปล่าหรอกฉันไม่ถนัดวิ่งระยะไกลก็เลยได้ที่หกนะ
ฮะที่หกเหรอคะเก่งจังเลย
แล้วจะไม่ถามของฉันบ้างเหรอ
คุณคังุระได้ที่เท่าไหร่ล่ะคะ
นี่จ้า
พาเหรอ
ที่ห้าต่างหากเล่า
ที่ห้ากับที่หกแค่ช่วงหนึ่งกิโลเมตรแรกน่ะฉันเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นถือว่าเสมอกัน
จริงด้วยนะ
ใช่ที่ไหนกันเล่า
การรวมคะแนนการแข่งวิ่งมาราธอนรอบสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ประกาศ ทีมชนะเลิศคือ
ยูคาริจังน้ำผลไม้
เมียโมชนะเลิศจ้า
น่าเสียดายจังเลยนะจ๊ะแต่ว่าทุกคนก็พยายามกันได้ดีมากเลยจ้ะ
ชนะเลิศ
เอาล่ะครูจะเลี้ยงน้ำทุกคนเพื่อเป็นการปลอบใจนะจ๊ะ
ใจ เนี่ยนะตัวเองแพ้แท้ๆยังจะมาระเริงรื่นอีกแล่ทีมขี้แพ้ทีมขี้แพ้ทีมขี้แพ้แบะแบะแบะทีมขี้แพ้ทีมขี้แพ้ทีมหลอยถ้อยไม่เอาไหนคนขี้แพ้ หลอยถ้อย
น้ำผลไม้
ขี้แพ้เร่
อยากได้อีกเหรอ
ไม่แล้วอ่ะ
ทีมขี้แพ้เร่ไม่เอาไหนหลอยถ้อยขี้แพ้แบะแบะแบะทีมขี้แพ้ทีม
ทำไม
心に羽を持って伝えて胸のささやき、今風に乗って心は星の彼方、星の彼方、願いは必ず叶う。会いに来てその鍵は未来へ。窓にそっと呼ぶ声は恋の予感、そしてまだ遠くの愛でも信じてる明日を信じてる君を。 Raspberry Heaven 一人じゃないって約束したね Heaven Raspberry Heaven 甘い涙楽園でまた微笑んで Raspberry Heaven 迎えに来たの優しい夢の Heaven Raspberry Heaven I'm coming back to you 楽園の花咲いた日に君と二人二人で会いましょう。
ปีสองก็ยังต้องทำกิจกรรมอยู่นะอาทิตย์หน้าคืองานโรงเรียนจ้า
คราวนี้เราเปิดร้านคอสเพลย์กันดีกว่า
ทำ costume พิเศษไว้เยอะๆเลย ความน่ารักร้อยยี่สิบคะแนนจ้า
ทำพวกนูริคาเบะกับพวกคุณผีร่มออกมาเยอะๆเลยนะ
เออเออเออแบบนั้นเขาไม่เรียกว่าคอสเพลย์แล้วมั้ง
เออถ้าอย่างนั้นเอาเป็นทาโกยากิหรือว่าโอโคโนมิยากิดีไหมล่ะ
ฉันว่ามันชักจะคนละเรื่องกันแล้วนะ
งั้นโฮมรันดีมาก
อะไรของเธอน่ะ